โอ้โห กลิ่นหอมมาก อร่อยกับบอย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารับประทานอาหารกลางวันกันในแบบสไตล์เกาหลีครับ ซึ่งวันนี้ผมได้ทำหมูย่างเอาไว้ครับ ซึ่งหมูย่างตัวนี้ผมซื้อพริกที่หมักแบบสไตล์เกาหลีมาใช้นะครับ เดี๋ยวจะนำมารีวิวในคลิป ต่อๆไปนะครับ แต่วันนี้สิ่งที่อยากลองก็คือนี่เลยครับ กิมจินะครับ ยี่ห้อ bibigo ใช่ไหมเอ่ย เขาอ่านอย่างนี้ปะ bibigo เนาะ เป็นกิมจิที่กำลังฮิตเลยนะครับ จากซีรีส์เกาหลีนะครับ เข้าไปดูใน Shopee ใน Lazada นะครับ เห็น มีร้านหลายๆร้านก็ นำตัวนี้มาขายแล้วก็ขายดิบขายดีนะครับ เข้าใจว่ารสชาติน่าจะดีนะครับ จึงเป็นที่นิยมเดี๋ยววันนี้เรามาแกะถุงลองชิมกันเลยนะครับ ว่ามันจะดีจริงไหม ถุงนี้ขนาด 150 กรัม ราคาก็ ผมซื้อมาไม่ถึง100ประมาณ 90 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ที่ดูใน Shopee ใน Lazada นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ100กว่าบาท100นิดๆนะครับ ส่วนประกอบมันจะมี2สีนะถุงแบบนี้มันจะมีถุงสีเขียวกับถุงสีแดง ซึ่งถุงสีนี้จะเป็นผักกาดขาวนะครับ ส่วนถุงสีแดงจะมีกะหล่ำปลีเป็นส่วนผสมด้วยนะครับ เท่าที่ไปดูฉลากมา ส่วนประกอบที่ระบุไว้ด้านหลังซองนะครับ ก็จะมีผักกาดขาวดอง 68.78% หัวไชเท้า 15% น้ำปลา 4.6% พริก 2.6% และกระเทียม 2.5% นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวกสาร ต่างๆนะครับ วัตถุให้ความหวาน สารปรุงแต่งรสชาติ ผงชูรสนะครับ โมโนโซเดียมกลูตาเมต ก็ อันนี้คือส่วนประกอบโดยคร่าวๆนะครับ อายุก็ ถึงวันที่ 28 เดือน 9 2020 นะครับ ประมาณ 5 เดือนนะครับ อายุการเก็บประมาณ 5 เดือน ซองจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะห่อลองชิมกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะมาแกะซองกัน ครับ นี่มีที่ให้ฉีกนะครับ แต่เราจะตัดเพื่อความเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแกะแล้วนะครับ แฟบแฟบแฟบ โอ้โห กลิ่นหอมมาก นะครับ ก็จะเป็น ผักกาดขาวอยู่ด้านในแล้วก็มีหัวไชเท้านิดหน่อยตามส่วนผสมที่เราดูนะครับเดี๋ยวเราเทออกมาให้ดูกันเลย โอเคเทออกมาเลย ตอนนี้กลิ่นหอมมากนะครับ โอเคเรียบร้อย นี่นะครับกิมจิที่เราได้มาในราคาประมาณ100 บาทนะครับเกือบๆ100 บาท เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าข้าวก็พร้อมแล้วหมูก็พร้อมแล้วนะครับมาชิมกันเอาละครับตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะรับประทานแล้วก็ชิมกิมจิ bibigo ถุงสีเขียวนี้นะครับ ออกเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดนะครับเผ็ดกว่ากิมจิธรรมดาที่เราเคยกินทั่วๆไปแล้วก็ กิมจิที่เคยทำเองครับอันนี้ค่อนข้างเปรี้ยว เปรี้ยวประมาณไหน ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยส่วนตัวผมนะเปรี้ยวประมาณแหนมอะ อารมณ์นั้นเลยอารมณ์เปรี้ยวประมาณแหนมอะนะครับไม่ได้เปรี้ยวปรี๊ดแบบกินไม่ได้หรือว่าเปรี้ยวมากเกินไปนะครับก็กำลังดี ความหวานมีนิดหน่อย นะผักก็จะมีที่เป็นแบบตรงแข็งๆอะตรงก้านๆแข็งๆมาเยอะเหมือนกันตรงใบจะมีค่อนข้างน้อยนะครับ มี ต้นหอมนิดหน่อยแล้วก็เท่าที่สังเกตเนี่ย จะมีเป็นเขาจะใช้เป็นพริกป่นละเอียดพริกป่นเกาหลีแบบละเอียดนะครับสี ก็สดประมาณหนึ่งนะ กินอีกคำหนึ่ง อันนี้กินพร้อมกับหมูนะ เข้ากันมาก ถามว่าคุ้มไหม ส่วนตัวถือว่าโอเคนะครับ ซองนี้90กว่าบาทหรือประมาณ100เนี่ย สำหรับปริมาณขนาดนี้ถือว่าโอเคครับรสชาติดีไม่ต้องทำเอง แต่หาซื้อยากไหมไม่รู้นะครับเพราะว่า ส่วนตัวผมเองเนี่ยอยู่เชียงใหม่นะครับก็สามารถซื้อในห้างได้อย่างเช่นห้างริมปิงเนี่ยเมื่อวานไปได้มาจากห้างริมปิงนะครับแล้วก็มีร้านที่เป็น ร้านอาหารเกาหลีร้านที่ขายวัตถุดิบเกาหลีเนี่ย ก็มีขายอยู่นะครับมี2ขนาดมีขนาด100กรัมนะครับราคา50บาทแล้วก็ขนาด150กรัมราคา 90 กว่าบาทถึง100 บาทอย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนหมูเนี่ยที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวให้ดู ที่อาจจะเห็น insert แล้วนะครับที่เราย่างไว้เมื่อสักครู่ก็หมักด้วยซอสหมักเกาหลีนะครับแต่จริงๆก็เป็นของคนไทยนี่แหละแต่เขาแบบ เอามาให้เราทำแบบใช้ง่ายๆสไตล์เกาหลีครับ เพราะเดี๋ยวเราจะ มารีวิวให้ดูกันในคลิปหน้านะครับแต่วันนี้ อย่างที่บอกครับกิมจิตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบอาหารเกาหลีที่ชอบรับประทานกิมจิ แนะนำเลยนะครับแนะนำเลยให้ไปซื้อมาลองชิมได้ถือว่าโอเครสชาติดีที่สำคัญก็คือสะอาดปลอดภัยเพราะว่าตัวนี้บรรจุซองทุกอย่างมาจากโรงงานที่เกาหลีเลยนะครับ work มากครับกิมจิ bibigo เนาะ นี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขออนุญาตไปรับประทานอาหารกลางวันให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ จะจัดการกิมจิและหมูชุดนี้ให้หมดเรียบร้อยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ อร่อยมากเลยนะเนี่ยอร่อยกับบอยจริงๆ